โอ้มาก
สบายดีพี่น้อง มาพบมาเพาะกับเกียงสาวลาวเด้อมื้อนี้
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
มื้อ <laughs> มื้อสั้นวันดี วันเกิดหลานชายสุดหล่อพุ่นน่ะพุ่นนางเอาเหยาะอยู่แจ้พุ่นน่ะบ่ยุ่งกับไผ
นั่งลง
อันเด็กกับทีมงานเฮาเองล่ะจ้าบ่มีไผดอกจ้า
คือเก่า
ส่วนน้ำกระปุ่นวาบๆกูเก่าคนเดินเพิ่มเติมคือความแซ่บนี่นะนี่นี่นี่
คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติม
ตีนไก่จ้าคือนี่นะน้องสาวคอยเนี่ยสามถ้วยจ้าสามถ้วยแล้วเนี่ยนะนะ
แม่เต็มหมอ เห็นบอกคนยั่วๆเลยนะ
เออ อ่ะ
ได้วันกินเยอะขนาดนั้น
โฟกัสที่หมอ
อ่ะ
ปู ซุปเปอร์ตีนจ้าใส่เลือด
เน้นตีนล้วน
เจ็มจน มียังแน่ตี กุ้งแช่น้ำปลาตัวน้อยๆพอดีค่ำจ้ะ
ๆซอยจุ
แล้วก็อะไรยังเนี่ย
จวดจวดจวด
อืมอันนี้คือ
กินโซแล้วนะจ๊ะเดี๋ยว
เนื้อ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 คลุกมะนาวบอก
เดี๋ยวสำลา
มะนาว
ขัดมะนาว
อันนั้นลวกช้ำลา
ทำลายอยู่นู้น
นี่ไม่ปรุงจักปรุงจักบ่ปรุง <laughs> เบิ่งเหยื่อพักกะเต็มตะกาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน พ่น หม่ามเขาให้ อันนี้ก็น้องสาวอันนี้หมูจ้ะ หมูจ้ะหมูจ้ะแซ่บบ่จ้า
แบบร้าย
นั่นเว้าบ่ได้ยิโปอย่างเดียว กล่องก็บ่อันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยมันสั่นๆ
เห็นหน้าเนินเอาไปถาม
ไปทุกคนหน้าเฮาบ่ได้ล้างมันแบบ
เอาไปถามหรือยังบ่
มันสิเป็นแบบ
ป้าไปเลยนะ
บุบาบบุบาบเด้อ
เผ็ดนะ งานจึ๊ก
ปะไว้เฮือนนะ
ได้สำนีพี่น้องเอ้ยห้องมันแคบโหมันอมเบิ่งเบิ่งดูมันอมผัก
ให้เป็นเบอร์สอง
<laughs> มันอมผักพี่น้องเอ้ย หน้าเฮาก็จะบ่ทะลางอย่าว่ากันเด้อ
มันก็ลิ้นมาซะนะ
อีกกระปุ่นเด้อพี่น้อง
อืมเว้าดังๆแน่
อีกกระปุ่นกระปุ่น
ลงหน้าเจ้าของช่องต้องเห็นนะ
ไปดิ
เพราะว่า
อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลาเลย
บ่ได้ลงโดนพี่น้องเอ้ยฝากได้เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ
เด้อ เร็วๆเบิ่งเด้อจุ
เจ้าของจะมานั่งข้างพี่
มาแล้วมันอ่ะ
เจ้าของยูทูบนั่งพี่
บ่กินแล้วนะอ่าเออยังวะอุ้ย
อ่าเออ
เพราะมาทางนี้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องพักนะนะ
เจ้าของยูทูบจะมานั่งข้างพี่
เออมันเป็นยังดอกอันนะ นี่เด้เอาเอาน้องสาวนี่เป็นหน้ากล่องแทน นานๆออกที่มันเป็นยังดอกผู้สาว ผู้เดินก็ได้
เด้อมาเด้อฮะ
คนก็ได้ชุ สลองวันเกิดร้านทรายสองขวบ เฮาลืมต้มไข่ไหมเฮ้ย
ซอยจุซอยจุจ้า
เบิ่งทุกคน
เออไปอยู่ไกลๆนากองเนาะ
จะเห็นจะเห็นป้าเห็นบ่น่ะ บ่เห็นกับบ่ว่ากันเด้อ
จะทำยังไงคือ จวด
จั่ว
จวดอย่างเดียวเนี่ย
กินทุกคนคลิปสั้นๆดอกบ่ยาวพี่น้องบ่ได้ลงโดน ยาก <laughs> ยากหันยากนี่
ตัวไว้
พยายามลงนะ อ่าปากคุยหลายนะแก้ว
งับ
ใส่ลูกโดดพร้อมดิ
แล้วน่าถึงบ่น่ะ
เริ่ม
อุ้ยเราเราคือสิบมักคมเราจุ่มนักเดียวนึงนะ
เหลือเนอะ
เอาแบบชม
แล้วเผ็ดเราบ่กินเผ็ดเออ
อืม
เราเราหมักเราเราหมักแกงหน่อไม้
หมักเพชร
เราหมักเผ็ดไปได้ มันหาเอาผักอีกบ่ล่ะ ตักให้โบไอ้โบแล้วกินแต่ผักนะเราไม่ได้กินเส้นนะ
ถั่วบ้านเฮาพี่น้อง
เอามาให้กูได้ดูจับจับหนึ่ง เดี๋ยวหมออะไร กระปุดงามแล้วมันนี่นะ
แซ่บ
เออพอแล้วแล้ว
ข้าว
เออหมอซื้อเจ้าใหม่เลย
กินแล้ว
มา
เนี่ยนะนี่นี่เอาหน่ะนะ ว่าเจ้าแก้ว
ทางขปุ่นยั่ว
แก้วแก้วนี่ก็ได้ ใส่ได้หมดละ
ๆเน้นตีนเยอะๆนะพี่น้อง
ตีนเยอะๆป้า มึงอย่าตั้งให้กูละตีนเอาเดียวพ่อ
บ่มักเหรอ
บอกกี่ขานแคะ คายถือโพดมึงก็ได้
จุจุจุ เอาเลือดบ้าง
เออก่อนเดียวพ่อ
เอาพี่น้อง
เออให้กินหลายอย่างเลยที่มึงก็ดิ
ตอนนั้นมันคือเผื่อนนะ
กระโต
กินเยอะเกิน
ภาพเดียว
ป้ามันบอกมันสินอนกินเกลือกินมันนี่นะพี่น้องเอ้ยน้องสาวข่อย
มันดูตักบางลายถั่วยังพลงอยู่
เบิ่งดูปนพูนปุ่นนะ กินเด้อแม่ปุ๊
แต่ลูกโดดมาเรียก
เอามาเขามากิน
ผักเป็นไร
เพิ่นเห็ดเพิ่นเห็ดจังหมอบุกกระเปียกเพื่อนหาหลอดอาหาหาชิ้นพุ่น
จ้ะ เอ้ยเอ้ยก็บ่ได้ถามเพิ่นน่ะมาเด้อมาเด้อเพิ่นว่า
มันโทรห้าหกโมงเลยเธอหาสิหาเหลือใช้ เขาบอกโอ้เจ้า
ว่าง่ายๆก็
บอโทรห้าวแต่พูดแต่เช้าพูดก็ได้เขาว่าเขาจะได้ซื้อให้ วันนี้เฮาหันบุกไปหาสุขสวัสดิ์พูร้านเค้กร้านก็บ่เปิดบัดนี้ไปซื้ออยู่พูนอยู่ไกลบิ๊กซี่พูน
เอาไปซื้อมาได้หน่อย
ให้ไปซื้อให้เอิ้น เราก็เลยว่าโอ้ย ขัดเถอะเนาะบาทนี่วะ
เกี่ยวไม่หมดเลยนะ
บ่นะสิกินอันนี้ก่อน
นี่บ่เป็น
นี่แต่ผู้ดีผู้งามนางสมอบตอบคามัน
โอ้โหเนาะ แล้วก็คือ
ข้าวงามมันควร
คือมากับพ่อของลิ้นเอ้ยเอ้ยก็นอนเนาะโดดโดด
บ่ให้บ้านเฮา
มักทั่วเฮานี่ล่ะ
เหยียบหันบิดขามันเข้าปาก
ถั่วดำพี่น้องเอ้ยนี่นะ
งามเลย
ถั่วดำ มักถั่วปีดำปี <laughs> เนี่ย มาเด้อ สิโหบสิวาบบ่เห็นอยู่บ่เนาะเห็นอยู่เนาะ
ก็แต่ว่าอยากเห็นน่ะหน้าเพิ่นน่ะเด้
บ่ให้เห็นดอกนามันนี่นาบ่งามนี่เห็นหน้าน้องสาวสองคนสามคนว่าหน้าโมก็งามนะ คอยบ่ได้แต่งหน้าก็มาเห็นหน้าเด้ <laughs> หน้าสดโผดเด้ออันกล่องมันบ่ติด เออหลายซะเนาะ กินได้ไหมเธอนางสวดมนต์ยัง <laughs> พุ่นนั่นนั่นกินนั่นก็กินอย่างอื่นพุ่นเยอะแยะ
นะผมใส่น้ำปลา
อืม
เลย
เก่งเก่งเก่ง
อืม ขยับเข้ามา
ก็กัดมาเดียวค่ะอะไร
ได้บอก
นี่หมากขาวๆนี่เบิ่งคือบอกเพชรแต่ว่าเพชรน่ะ
ก็กรอบทุกคน อืม
เบิดหมาก
มันสื่อสาวบาทเลยนะ
ช่วงที่ใส่ยังไงวะ หลังทองหวาน
พี่อีจ้วงกัดแห้งโหดอ่ะนะเพชรขนาด
เออ
นี่คืออะไร
ใส่ทอง
ร้านก่อนไปกินยังเจ้าของเกิดกินเค้ก กินเค้กไหม
แห้งค่ะ
เอาแต่พัก
อืม คน
โตนเลย
อืม
โชว์กินโชว์ด้วยเหรอ
แซ่บได้แจ่วอ่ะ
โชว์ โชว์โชว์นะ
พี่มาหากล่องเลย
นะ
อืมเออ
ตุ๊กได้โตน
แซ่บแซ่บนะแซ่บแซ่บ
อ่าปากเออ
ตำกันไปอีกเข้าไปเลย
กูบอกว่ามึงตอนมึงหั่นนะมันยาวๆเนี่ยมึงจะไปตะกิน
ตำจวดเข้าไป
บอนี่หั่น
ไปผักหอย
บอนี่หั่น แซ่บบ่ ก็น่าคือกินดิ กินได้บ่
กินกินได้
เออ
แต่มันบูดเลย
กินเร็วๆ
นี่เหรอ
มื้ออื่นพวกแรกเขาสิกินกระปุ่นกับมื้อนี้เฮาบ่ปานใดแล้ว
ตึกเลย
สิ่งจะลอย มึงก็บ่ใส่ผักลงไปวะมึง
แม่เอออิ่มเลย
ตักอยู่บางโมบนเครื่องนึงไปซื้อกับโมบ้านแล้วยายไปซื้อ
อยู่นี่นะ
พอดีย่างกำลังนั่งกินบางโมได้หันเอาหวานหวาน
มันสรุปอยากกินมังโม่
บอกให้ว่าไปซื้อโมแหน่ไปเลยนะ
เออน่ะ
ไม่หนักแล้ว
นี่กดหน่อยแล้วก็เอาน้ำแข็งลงมาติละมึง
อืม
เออนี่ ใส่นี่นี่เอาใส่แก้วนั่นใหญ่นี่ นั่งลูก มันโหลดบอกคือกูต่อ
อย่าบอกนะแม่จีรอตั้งแต่ข้าวหันคุณเนี่ย
เออ
อืมก็จะเก็บไว้ผลึกดำเลย
กูมีเวลาให้กินกูจะไปใส่แกงใหม่
อืมอยากกินเผ็ดเก็บร้านเลยแค่
เก็บเพิ่มมือโบแซ่บ มันจีรอ
กูแสบได้กูแกงมันจะพอหมดเกียงตับ
เออเรื่องมดมันมดแต่ว่า เก็บไปเพิ่งบดมันจะเป็นคอนดอกแล้ว
มีเฮ็ดน้ำแดงอาหาร
ว้าวเต็มเลยเนี่ย
มีเวลาเฮ็ดกิน
กินน้ำมาอยู่ กินน้ำ
อะไรหมูแน่หาหนังแข็งค่ะคือเอาคนเดียวมึงเลยอ่ะ
ใช่แก้วอะไร
บอก
แม่
กินแล้ว
ใช่
ให้น้องเลยสิ หน่อยก็ให้เอื้อยมึงน้ำแน่กูก็หิวคือกัน
เอาแล้วเด้หนังเจ็บ เสิร์ฟลง กินเก่ง
แต่หมดแล้วนะ
ส้มมันยากอะไรนะ
เออมันกินแล้วนะเอาเรียบเบียบหัวลูก
นี่ก็ยากอีกโอ้ยมีส่วนร่วมตลอด
อืม อ่าก็แปดนาทีแล้วพี่น้องไปก็เลิกบัดนี้
ไปแล้วเหรอไปไว
ไปแล้วแปดนาทีแล้ว แล้วที่เราที่เป่าไอ้ที่ทายท่อนอัน เป่าเค้กพี่น้องเอ้ยมาหกหกจังหน่อยเบิ่งพูนะของกิน อ่ามาเด้อมาเด้อ ไปก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อเนี่ย
อ่าหนังที่นี่
น้องสาวไปแล้วจ้วง
บาย
บาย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 ยู
บายแล้วลูก
บายแล้วสุดเหรอ
บายบายครับหูร้านข่อย บายบายนะตูจ้าดู
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บทำไม
จุ๊บละ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้ป้าอมอยู่มัน
<laughs> ไปแล้วทุกคน
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแล้ว
จุ๊บจุ๊บแล้วแล้วป่าปิดนี่นี่
จุ๊บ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 ด้วยจุ๊บจุ๊บ
บายบายจุ๊บ
สุดหล่อ
อืมรอที่สุด
สุด